สวัสดีครับทุกคนนี่ ถึงห้องพักและเดินจากงานลางสาดนะครับลางสาดเนี่ยเป็นผลไม้ที่ชอบมากมีความรู้สึกว่ามันต้องคนที่ใจรักจริงๆถึงจะชอบผลไม้ชนิดนี้ดูห้องสิ นี่คือโรงแรม Good Time นะครับ ออกมานอกเมืองเดินเดินชมเมืองก็จะไปงานลางสาดที่ศาลากลางได้ไม่ยากนะครับโรงแรมดูดิน่ารักไหม จริงๆถ่ายจากข้างนอกเมื่อกี้ลืมถ่ายเอาจากข้างในก่อนแล้วกันนี่เป็นระเบียงที่สวยงามแล้วก็เห็นสวน สวยมากเลยทุกคน ดูสิ เดี๋ยวออกไปข้างนอกให้นี้จ้าออกมา เนี่ยโรงแรม บรรยากาศสวยจังเลยอ่ะ เนี่ยอยากจะออกลงปีนลงไปถ่ายตรงนี้จังเลยจะได้เห็น นกเห็นธรรมชาตินะครับ นี่จะให้เห็นบรรยากาศข้างนอกนิดหนึ่ง นี่ นะครับบรรยากาศด้านนอกตึ้ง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  นะครับ จะเห็นธรรมชาติสวยงาม นะครับ อันนี้ร่องรอยแม่บ้านทำความสะอาดเพราะว่าคนที่พักเนี่ยจะเต็มค่อนข้างเต็มยิ่งในช่วงเทศกาลลางสาดด้วยนะครับ เห็นไหมครับลูกค้า ด้านนอกนะครับอันนี้อีกห้องหนึ่งบรรยากาศจะวาดไม่เหมือนกัน อันนี้ห้องหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมครับบรรยากาศ ด้านนอกจะเป็นถนนใหญ่ เห็นไหมครับแต่ละห้อง นี่จะไม่เหมือนกันเนาะ น่ารักมากเลย นี่นะครับด้านนอก จะเห็น นะครับนี่จ้าบ้านด้านนอกนะจ๊ะ ด้านนอกเรียกว่า เลิศอะ เกรด A เลยทีเดียวนะครับสวัสดีครับ น้องบีมหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไรค่ะพี่ถ่ายบรรยากาศน่ารักก่อน นี่จำได้ไหมห้องเรา ชอบอ่ะทุกคน มางานลางสาดนี้ลางสาดสดๆเลยอยากจะงานลางสาดงานลางสาดจะจัดช่วงกันยาประมาณเนี้ย ประมาณกลางๆกันยาทุกปีแล้วปีนี้เนี่ยโอ้โหเกือบหลุด เกือบพลาดนะทุกคนไปเชียงใหม่มาใช่ไหมครับไปลำปางมาไปพิษณุโลกมาย้อนกลับมาอุตรดิตถ์หลังจากที่รู้ว่าเฮ้ยงานมีแล้วรอคอยมานานเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกิน ลางสาดมากทุกคนแล้วเดี๋ยวมีต้นลางสาดจะเอาไปปลูกที่บ้านที่สวนด้วยนะครับทุกคนโอ้ลางสาดนี่เป็นอะไรที่บอกเลยว่า ไม่รู้สิบางคนบอกว่าลองกองบางคนก็ชอบลองกองแต่ที่นี่ก็มีลองกองไงใช่ไหมครับลองกองยังไม่พอมีทุเรียน หลงลับแลกับหลินลับแลนะมีประวัติความเป็นมาด้วยนะของนางหลินกับนางหลง นะครับ ใครมางานนี้ก็ต้องมีทุเรียนด้วยไหมอ่ะ ช่วงนี้ทุเรียนออกพอดี ลางสาดทุกคน ดูสิ นะครับ ชอบมากไม่รู้เป็นอะไรแกะกินไปเงี้ย มันหอมอะ บางคนบอกยางติดมือก็ค่อยๆแกะสิเห็นไหมมันไม่เห็นติดเลย อาจจะเป็นเพราะเรารักมันไง ใช้ปากเลยจ้ะ เดี๋ยวเดินจากโรงแรมไปงานอีกรอบหนึ่ง นะครับ ไปกิน ข้าวซอยนางยักษ์ เราไปกินข้าวซอยนางยักษ์กันเพิ่งไปกินข้าวซอยเชียงใหม่ข้าวซอยเสมอใจ นะครับที่ลำปางยังไม่ได้กิน นะครับมีของป้าคนหนึ่งแต่รสชาติอาจจะแบบแนวลำปางไปเลยนะครับแต่ที่เข้มข้นนี่เสมอใจเดี๋ยวจะไปกินข้าวซอยนางยักษ์กันนะทุกคน เดี๋ยววันนี้ ปกติจะไม่ลง YouTube จะกลับมาลงจริงจังแล้วไปเที่ยวที่ไหนไปกินที่ไหนไปทำงานแต่เรื่องงานเราจะไม่มาลงนะจะออนไลน์สอนจะอะไรก็ตามจะไม่เอามาลงเรื่องงานเครียดเราจะลงแต่เรื่องกินเรื่องเที่ยวแล้วก็ที่พัก อวดที่พักสวยๆนะครับ อย่างถ้าเกิดไปอยุธยาเนี่ย โอ้โหที่พักสวยๆเยอะ มาก เชียงใหม่ไม่ต้องพูดถึงถ้าไปเส้นถนนกำแพงดิน นอตวินมีจักรยานให้ฟรีด้วยปั่นนะครับไม่ต้องไปเช่าเขาวันละหลายร้อยนะครับ แล้วไปกินสเต็ก อ่านไทยฝรั่งที่ ร้านเก็กโก้การ์เด้นตรงหัวมุม ทับสะพานศรีดอนชัยอร่อยมาก เดี๋ยวต้องมาต่อคลิปหน้า